และหลายคนนะครับนั่งทำงานอยู่ในท่าเดิมๆเป็นเวลานานทั้งวันเนี่ยก็จะมีอาการปวดหลังส่วนล่างแบบนี้แล้วก็มีอาการปวดร้าวบ้างในบางครั้งนะครับซึ่งเราก็จะไป search หาท่าออกกำลังกายใน YouTube หรือใน Facebook หรือในแพลตฟอร์มต่างๆมีเต็มไปหมดเลยเรายืดเหยียดเราทำตามทุกอย่างแต่อาการมันก็กลับมาปวดเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้รักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตเราจะมาคุยกันนะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงของการที่เรานั่งทำงานนานแล้วรักษาแล้วอาการมันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรเรามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับสาเหตุของการที่เราเนี่ยนะฮะนั่งนานๆแล้วมีอาการปวดหลังจริงๆมันไม่ได้เกิดจากแค่นั่งนานๆมันอาจจะมีคนที่เคยปวดหลังมากๆเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นพออาการมันเริ่มดีขึ้นพอเราไปนั่งมันก็ยังมีอาการปวดอยู่ถูกไหมฮะปัญหามันจะเกิดจากตรงนี้ครับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวครับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวจะมีกล้ามเนื้ออะไรบ้างก็จะมี multifidus ที่อยู่ข้างกระดูกสันหลังชิดๆเลยนะไม่ใช่กล้ามเนื้อตรงนี้นะแต่มันอยู่ติดกับกระดูกสันหลังเลยนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อตรงนี้ครับที่อยู่ข้างในช่องอกตรงนี้เขาเรียกว่าไดอะแฟรมนะก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจครับต่อมาครับจะเป็นตรงนี้ครับในอุ้งเชิงกรานอยู่ข้างในเลยนะเป็น pelvic floor จะอยู่ข้างในตรงลึกๆข้างในนี้แล้วอีกอันนึงครับจะอยู่ฉาบทางด้านหน้าเขาเรียกว่า transversus abdominis นะกล้ามเนื้อพวกนี้แตะลงไปยังไม่โดนนะต้องลึกลงไปเพราะมันจะเป็นชั้นลึกๆมันจะไม่ได้อยู่ตื้นๆผิวๆดังนั้นการที่เราปวดหลังการที่เรานั่งนานๆเนี่ยเราขาดการออกกำลังกายกล้ามเนื้อพวกนี้ครับมันเลยทำให้เรามีอาการปวดเมื่อยหรือมีอาการปวดร้าวลงขาได้หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยกล้ามเนื้อพวกนี้มันมักจะมีอาการอ่อนแรงครับซึ่งมันมีงานวิจัยบอกว่าถ้าเราออกกำลังกายตามที่ผมสอนเนี่ยเป็นประจำนะอาการมันจะดีขึ้นอย่างน้อย3ครั้งต่อสัปดาห์นะฮะทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องสัก3เดือนถึง12เดือนอาการปวดเรื้อรังเราจะค่อยๆดีขึ้นก่อนที่เราจะฝึกเดี๋ยวผมจะสอนท่ายืดกล้ามเนื้อซึ่งเราเจอได้บ่อยนะจากคนที่ดูจากคลิปเนาะถามว่ายืดกล้ามเนื้อดีไหมดีนะลดอาการปวดได้แต่มันชั่วคราวครับมันจะไม่ได้หายแบบขาดเนาะดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำคือเพิ่มความแข็งแรงเดี๋ยวผมสอนท่ายืดกล้ามเนื้อก่อนเพราะว่ามันจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านก็แชร์เก็บไว้ได้ท่าที่1นะครับให้เรายืดหลังแบบนี้อันนี้ยืดเอวเลยเนาะคนที่นั่งนานๆเราก็ยืดครับยืดค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบอันนี้ท่ายืดหลังส่วนล่างนะครับท่าที่1เนาะถามว่าควรทำไหมจริงๆก็ทำได้ครับแล้วก็มันจะลดอาการปวดตึงได้แต่ถ้าเราไม่ปวดเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องทำไหมก็ไม่จำเป็นต้องไม่ทำมากเท่าไหร่ท่าที่1นะพอได้นะครับท่าที่2เลยนะครับนอนราบมันจะ effective หน่อยหมายถึงว่าท่าพวกนี้จะดีดันพื้นแอ่นหลังแบบนี้ อันนี้ท่าที่2นะครับ แล้วก็ผ่อน โอเค ยืดค้างไว้ประมาณสัก15นาทีมันจะตึงหน้าท้องด้วยตึงหน้าท้องตึงหลังหน่อยๆไม่ต้องปั๊มเนาะยืดค้างเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยเรายืดค้างได้เลยประมาณสัก30วินาทีหรือ1นาทีนะครับถ้าใครปวดไหล่ปวดแขนเนาะตั้งศอกแค่นี้ก็ได้ตั้งศอกแค่นี้ก็ได้แล้วจะรู้สึกดีขึ้นอยากให้ตึงมากขึ้นโดยตั้งศอกแบบนี้แล้วก็พับขาเข้ามาเพื่อให้ตึงมากขึ้นพวกนี้ก็จะช่วยลดอาการปวดหลังเราได้ระดับหนึ่งละแต่ปัญหาคือเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันยังไม่หายครับแล้วเราจะทำยังไงท่าที่เราควรจะต้องทำท่าแรกครับมันจะเป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะให้เราเนี่ยนอนหงายแบบนี้แล้วก็ให้เรานะครับชันเข่าขึ้นแบบนี้ ทีนี้หายใจเข้าท้องป่องกดหลังติดเบาะนะครับมือของเราเนี่ยจับไปที่ตรงนี้ตรง transversus abdominis นะจับตรงนี้จับที่เชิงกรานแล้วขยับเข้ามาประมาณสัก2นิ้วตรงนี้นะครับเวลาเราหายใจเข้าแมวพุงเนี่ยให้มันเบ่งพุงนะไม่ใช้คำว่าเบ่งนะเบ่งพุงฮึบ แบบนี้แล้วก็ยกขา ยกขา แล้วก็วาง วาง แบบนี้อันนี้ท่าที่1นะครับหายใจเข้า เบ่งพุงอึ๊บ กดไว้นะครับอันนี้ไม่ได้กดนะแตะไว้นะให้รู้สึกให้รู้ว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งตั้งขึ้น วางตั้งขึ้น วางนี่ step ที่1เนาะต่อมา step ที่2ครับหายใจเข้า เบ่งพุงอึ๊บ ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น วาง วาง ต่อมาครับเบ่งพุงเกร็งอึ๊บตั้งขึ้น ตั้งขึ้นทีนี้ค้างแล้วนะเหยียดขา กลับ เหยียดขา กลับ ค่อยๆวาง ค่อยๆวางแบบนี้นะครับท่านี้จะเป็น step ต่อไปเนาะคือเวลาเราจะเพิ่ม step เนี่ยดูเรานะถ้าเราไหวเราก็ทำได้ถ้าเราทำแล้วไม่ปวดให้เพิ่มได้เลยแต่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกมันปวดหลังหรือว่ามันไม่มีแรงมันส่ายแบบนี้เราก็เอาแค่ธรรมดาก่อนโอเคนะครับต่อนะครับท่าที่2ยังซ้ำอีกที เบ่ง ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น เหยียด เหยียด ดึงดึงกลับ เอาใหม่นะอีกที อึ๊บ โอเคไหมครับทีนี้ท่าที่3เลเวลยากสุด เบ่งพุงอึ๊บขมิบก้นกดหลังไว้ ปั้ง ปั้งแล้วก็ เหยียดขาออกไป เหยียดขาออกไป แล้วก็ดึงกลับมา ดึงกลับมา วางลงวางลงโดยที่ตรงเนี้ยไม่หลุดเลยนะเก่งไว้ตลอดเวลาทำแค่10ครั้งก็พอนะเซตหนึ่งอะ ทำแค่เซตเดียวก็พอวันละเซตนี่คือท่าบริหารสำหรับ core muscle ซึ่งสำคัญมากแล้วลองไปทำดูทำให้ได้สัปดาห์ละ3ครั้งอย่างน้อยอาการเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นต้องทำให้เก่งนะเดี๋ยวผมมีท่าเสริม core muscle เพิ่มอีกนิดหน่อยท่าที่1นะครับแบบง่ายๆเลยชันเข่าขึ้นยกก้นพวกนี้ แบบนี้10ครั้ง2 3โอเคนะพอได้นะครับจนครบ10ครั้งเนาะต่อมาครับท่าที่2ครับให้เราหายใจเข้าท้องป่อง กดหลังติดเบาะยกแขน ยกขาสองข้างเราค้างไว้โดยที่ไม่กั้นหายใจนะครับพุงยังป่องอยู่แล้วก็หายใจเข้าทางจมูกหายใจออกทางปากไปเรื่อยๆประมาณ1นาที แล้วก็วางลง ที่ผมทำมันไม่1นาทีนะแต่ว่า <laughs> ทำให้เห็นภาพเนาะโอเคประมาณนี้ครับจริงๆมีท่าเยอะนะถ้าใครอยากได้ท่าเยอะให้พิมพ์ว่าปวดหลังจากท่านั่งนะแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มให้อีกเกี่ยวกับท่าบริหาร core muscle ก็สรุปได้ว่าคนที่มีอาการปวดหลังจากท่านั่งนานเนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุมันไม่ได้เกิดจากกระดูกเคลื่อนหรือว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นอย่างเดียวนะสาเหตุมันมาจากตัวกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยมันไม่แข็งแรงครับดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำคือออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวครับการที่เราไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อการที่เราไปดัดกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะสบายแค่ชั่วคราวแต่ว่าสิ่งที่มันจะทำให้อาการดีขึ้นจริงๆก็คือตัวกล้ามเนื้อที่มันแข็งแรงครับซึ่งจะมีท่าเพิ่มมากกว่านี้นะอย่าลืมคอมเมนต์ที่บอกปวดหลังจากท่านั่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ครับฝากไว้ด้วยนะครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยสามารถทิ้งคำถามไว้นี่หรือว่า inbox เข้ามาสอบถามที่ Facebook Fanpage ที่เรากำลังไลฟ์อยู่นะครับถ้าใครชื่นชอบวิธีการไลฟ์สอนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์เชิญชวนเพื่อนๆมาชมกันนะครับและเดี๋ยวเราอ่านทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์ต่อไปนะครับสวัสดีครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.